เคยสงสัยไหมว่าทำไมพระลักษมีถึงเลือกพระวิษณุเป็นคู่ครอง เบื้องหลังมันพีคกว่าที่คิดเยอะ เริ่มจากพระลักษมีเบื่อหน่ายกับการที่ทุกคนมองว่าตัวเอง สวย รวย เก่งอย่างเดียว เลยตัดสินใจออกตามหารักแท้ รักแท้ที่มองข้ามเปลือกนอก มองเห็นจิตใจที่แท้จริง พระลักษมีประกาศกร้าว ระหว่างทางก็เจอเทพมากมาย มาขายขนมจีบ ทั้งหล่อรวย แต่คุยไปคุยมาก็วนอยู่แต่เรื่องสมบัติกับความงามของตัวเอง พระลักษมีเริ่มท้อแท้ เฮ้อ นี่ฉันต้องเจอแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอพระวิษณุในร่างคนธรรมดากำลังช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย พระลักษมีแอบมองอยู่ห่างๆ รู้สึกประทับใจมีความดีของพระองค์ คนนี้แหละคนที่ฉันตามหา สุดท้ายพระลักษมีก็ตัดสินใจเปิดเผยตัว และทั้งสองก็ตกหลุมรักกันในที่สุด พิสูจน์ให้เห็นว่าความดีงามชนะทุกสิ่ง รักแท้ไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอก แต่อยู่ที่จิตใจต่างหาก